สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sirin Tarot นะคะ วันนี้มาเจอแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ กับการเปิดไพ่แรนดอมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ ความยุติธรรมเรื่องใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่รอคอยมานาน คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดเกิดพลังงานลบก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ และหากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานตัวตนกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเช็คพลังงานตัวตนค่ะ Temperance ไพ่ Temperance นะคะ ชีวิตคุณนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าทางกายภาพก็อาจจะมีการโยกย้ายนะคะ ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย ย้ายงานก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นทางด้าน จิตวิญญาณเนาะ แม่หมอมองดูว่าจะเน้นไปทางด้านจิตวิญญาณนะคะ คุณมีการยกระดับเลื่อนระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Magician นะคะ แล้วก็ไพ่ Queen of Cups นะ คือคนที่ตื่นรู้นะคะ มีการยกระดับจิตวิญญาณของตัวเอง ในความเป็นตัวคุณ จริงๆแล้วคุณมีการยกระดับจิตวิญญาณ มาตลอดนะ แต่อาจจะค่อยๆเนาะ ค่อยๆมีการเลื่อนระดับจิตวิญญาณจาก การผ่านประสบการณ์นั่นเองนะคะ ผ่านประสบการณ์ผ่านบททดสอบนะ และทุกครั้งนะคะที่คุณ ไปเจอกับบททดสอบ และคุณผ่านบททดสอบนั้นมานะคะ คุณก็มีการยกระดับจิตวิญญาณของคุณขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่พูดถึงการ ยกระดับจิตวิญญาณนะคะ มันไม่มีที่สิ้นสุดนะ ไพ่ The Magician นะคะ เห็นไหมคะว่า มันเป็นปัญญา เป็น ปัญญาญาณอย่างรู้นะคะ ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นเรา ตอนนี้เรายกระดับจิตวิญญาณไปแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีการ ยกระดับไปเรื่อยๆ นะคะ ก็คือเราจะเจอบททดสอบไปเรื่อยๆนั่นแหละชีวิตของเรานะคะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่นะคะมันก็จะเจอบททดสอบ อยู่ตลอดนั่นแหละ แต่ทุกๆครั้งที่เจอบททดสอบมันก็คือการที่เราได้ยกระดับ จิตวิญญาณของเราขึ้นนะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างจะไปอยู่ในจุดที่ผ่านมาหมดทุกอย่างแหละ ผ่านบทเรียนของการรักตัวเองการให้การรับ การรู้เท่าทันคนคือไปเจอมาหมดละสรุปนะคะเจอมาหมดนะคะแล้วตอนนี้เป็นช่วงที่คุณมี passion นะคะมี แรงขับเคลื่อน น่าจะกำลังทำอะไรอยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงที่พลังงานของคุณเนาะ พร้อมที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะพร้อมลุยเต็มที่ มีการทำอะไรเอาไว้แล้วล่ะแล้วคุณก็กำลัง รอดูอยู่นะคะว่าผลลัพธ์ ที่คุณได้ทำอะไรลงไปเนี่ยผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะนี่เป็นพลังงานตัวตนของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงกันอีกนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ โอ้โหนี่สับไพ่ไม่ละเอียดหรือไงเนี่ย <laughs> ตามมาทั้งหมดทุกใบ โอเคไพ่ใต้สำรับนะคะสามเหรียญ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะโดยเฉพาะการเริ่มต้นทางด้านการงานไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะการงานของคุณนะคะจะเติบโตขึ้น ก่อนหน้านี้เนาะถ้ามัน มีการหยุดชะงักหรืออะไรก็ตามถ้าชีวิตคุณ มันหยุดนิ่งนะ นับจากนี้ไปนะคะมันจะได้มีการขับเคลื่อนแล้ว โอกาสที่ดีๆนะการเจริญเติบโต ทางด้านหน้าที่การงานกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะในส่วนของตัวคุณนะคุณมีแบล็คข้างหลังนะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ท่านอยู่กับคุณตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะไปเจออะไรมาก็ตามแต่คุณผ่านมาเยอะแหละไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ย เรียกว่าบาดแผลเต็มตัวเลยนะคะผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาประสบการณ์ชีวิตเนี่ยเยอะมากๆเรียกว่า ทำเป็นหนังสือเล่มหนึ่งได้เลยนะคะในสิ่งที่คุณผ่านมาเนี่ย แต่อย่างที่บอกเนาะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน เดินทางไปกับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่ Temperance เนาะก็ตามมาอีกนะคะ คุณมีการเปลี่ยนแปลง น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้วย สังคมเก่าๆของคุณ ถ้าคุณสังเกตนะคะแม่หมอคิดว่า คนเก่าๆสังคมเก่าๆเพื่อนฝูง น่าจะแทบไม่เหลือเลยนะณปัจจุบันนี้นะคะ สังคมของคุณ คนในชีวิตของคุณนะแม่หมอดูแล้ว มันเหมือนมันเป็นช่วงของการคัดคนออกจากชีวิตคุณ นะ สิ่งที่ไปเจอมาทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่บอกเนาะ ประสบการณ์ที่คุณไปเจอมาตรงนั้นนะคุณมีการยกระดับเลื่อนระดับจิตวิญญาณของคุณขึ้นนะไพ่ The Magician กับ Queen of Cups ตรงเนี้ย มันทำให้มันเกิดการคัดคน คนที่ไม่ใช่ คนที่พลังงานไม่สอดคล้องกับเรา คนที่ไม่สามารถเดินทางไปกับการเติบโตทางจิตวิญญาณของเราได้ก็จะถูกคัดออก เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจนะคะว่า ถ้าวันนี้เอ๊ะทำไม ชีวิตเรามันเหมือนมันแทบจะไม่เหลือใครเลยนะ คนเก่าๆเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลย นะคะอันนี้ตรงกับพลังงานของคุณไหมแต่แม่หมอมองดูน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ และคุณกำลังจะได้ไปเจอกับ กลุ่มคนใหม่ๆ คนที่เป็นกลุ่มเป็นทีมที่เป็นตัวจริงสำหรับคุณนะคนที่มี คลื่นพลังงานเดียวกัน นะคะ และพร้อมที่จะ ร่วมเดินทาง ร่วมเติบโตไปด้วยกันเนี่ย คุณกำลังจะได้เจอกับกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ อย่างที่บอกคุณ มี passion สุดๆเลยนะตอนนี้ เป็นช่วงของการขับเคลื่อนชีวิตของคุณมีการ ลงมือทำอะไรแล้วก็รอดูผลลัพธ์อยู่เนาะ แล้วก็ที่ผ่านมานะเหมือนไปเจอกับศัตรูคู่อริด้วยนะคะบททดสอบของคุณนะ ที่เจอมาหนักๆนะอาจจะไปเจอศัตรูคู่อริ นะคะแต่ว่าได้มีการหันหลังจากกันไปแล้วล่ะ เหมือนบททดสอบเนี้ยจบแล้ว นะคนคนนั้นเนาะบททดสอบตรงนั้นน่ะ ผ่านและ หันหลังให้กันและ หลุดออกไปจากชีวิตของคุณแล้วเพราะว่าพลังงานมันไม่เท่าเทียมกันนะมันก็หลุดออกไปจากกันนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะจากหัวข้อของเรา ความยุติธรรมเรื่องใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่รอคอยมานาน นี่ไพ่ของการรอคอยเนาะ เนี่ย นะคะไพ่7เหรียญนะคะเป็นไพ่ของการรอคอยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าความยุติธรรมอะไรนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคุณจะใช้หัวใจในการนำทาง ใช้หัวใจในการขับเคลื่อนชีวิตของคุณ นะคะ และคุณนะคะกำลังก้าวเข้าสู่พลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะไพ่ราชินีถือเหรียญ นะคะ ก้าวเข้าสู่การขึ้นแท่นรับทรัพย์คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน นะ ความยุติธรรมเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะถ้าคุณรอความสำเร็จทางด้านการเงิน คุณจะสำเร็จแน่นอน นะคะไพ่ The Magician นะคะคือไพ่ของ นักเวทเนาะ คือ ความสำเร็จอ่ะมันเหมือนคุณสามารถเสกมันได้อ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยสองมือของคุณสำเร็จแบบง่ายๆ ตอนนี้เหมือนเป็นช่วงที่กายภาพของคุณมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว หลังจากที่ ภายในของคุณอ่ะมันมีการยกระดับจิตวิญญาณขึ้นเพราะฉะนั้นกายภาพมันก็จะยกระดับตามไปด้วย นะคะ ต่อไปนี้คุณลองสังเกตนะว่าโอกาสดีๆ อะไรต่างๆนานาที่มันเป็นสิ่งที่ดีๆมันกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนคุณได้มีการเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ นะมีการลงมือทำอะไรแล้ว บอกได้เลยนะหน้าไพ่เนี่ยคุณจะสำเร็จแน่นอน นะคะคุณกำลังจะดึงดูดความสำเร็จดึงดูดเงินให้เข้ามาในชีวิตของคุณถ้าสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณรอคอย สำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะมีความชัดเจนทางความคิดมากขึ้นมีเหตุมีผลคือตอนนี้มัน เรียกว่าทั้งความคิดและหัวใจอ่ะมันไปทางเดียวกัน เมื่อก่อนนี่อาจจะ ความคิดกับหัวใจเนี่ยมันไปคนละทาง มันสับสนไปหมดเนาะเจอปัญหาต่างๆผ่านอะไรต่างๆมาเยอะแยะมากมาย มันสับสนแต่ตอนเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันไปทางเดียวกันหมดมันไปทิศทางเดียวกันหมด มันสอดคล้องกัน นะมันมีความชัดเจนไพ่ The Tower นะแม่หมอมองดูว่ามันเป็นไพ่ของการพังเนาะ มันเหมือนมันเป็นการพังทลายตัวตนเก่าของคุณน่ะ เป็นตัวตนที่มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะ ไพ่ King of Swords นี่คือ เป็นไพ่ของแท้ของจริงของแท้ตอนนี้ตัวคุณอ่ะมันเหมือนมันได้ลอกคราบ ได้เหมือนปอกเปลือกหัวหอมอ่ะเนาะตัวตนที่แท้จริงของคุณอ่ะให้มันเผยออกมาแล้วนะไพ่ The Magician เนี่ย ความเก่งความฉลาด ไหวพริบปัญญาญาณ ฉลาดทั้ง โลกภายนอกฉลาดทั้งโลกภายในตรงเนี้ย นี่คือตัวตนที่แท้จริงของคุณนะมันได้เผยออกมาไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้คุณ ไปสู่ความเป็นตัวจริงของคุณแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาขยายกันต่อนะคะ เนี่ยคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความมั่นคงนะ ชีวิตของคุณน่ะกำลังจะก้าวเข้าสู่การเฉลิมฉลอง ความมั่นคงเนี่ย ทั้งการเงิน นะคะ การสร้างชีวิตการไปสู่ความมั่นคงเนี่ยชีวิตของคุณน่ะกำลังจะได้รับสิ่งนี้เนี่ยแหละความยุติธรรมที่คุณจะได้รับนะโอ้โหเนี่ยเห็นไหม ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินเห็นไหมฮะเนี่ยทั้งราชินีถือเหรียญ10เหรียญเนี่ย ความยุติธรรมของคุณน่ะเรื่องเงินแน่ๆ ความสำเร็จนะคะ และเป็นช่วงที่คุณจะได้สร้างด้วยนะไพ่ The Magician คือไพ่ของนักสร้าง นักสร้างนักพัฒนา ไม่รู้ว่าคุณจะได้สร้างอะไรนะคุณมีอะไรในใจคุณที่คุณอยากจะสร้างไหมเนี่ยคุณไปผ่านบทเรียนมาทุกอย่างนะ ผ่านบทเรียนการให้การรับ เนี่ยเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของตัวเองแล้วอ่ะรู้หมดแล้วนะ รู้แล้วว่าควรจะให้ยังไง การให้ของคุณ คุณรู้แล้วว่าคุณจะให้แบบไหนนะเมื่อก่อนอาจจะให้แบบ ให้จนให้มากเกินไปอ่ะใจดีมากเกินไป ให้จนตัวเองลำบากเนาะ แต่ตอนเนี้ยคุณรู้แล้วว่า คุณจะให้แบบไหน ให้แบบที่มันเกิดประโยชน์สูงสุดที่สุดนะคะ โอ้โหนี่เห็นไหม นี่แบบ ตรงกับหัวข้อเลยเนี่ยความยุติธรรมเนี่ย justice เนี่ย โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องการเงินนี่เองนะ แม่หมอ confirm ได้เลยไพ่ก็ confirm ไม่ใช่แม่หมอ confirm ไพ่ confirm เลยว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมเนี่ยทางด้านการเงินแน่ๆความมั่นคงกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะ เนี่ย เป็นช่วงของการมี passion สุดๆเลย มีแรงขับเคลื่อนมีแรงบันดาลใจ นะคะ ที่จะนำพาชีวิตของตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จ นำพาครอบครัวของคุณ นะคุณเป็นคนรักครอบครัวเนาะ เนี่ยไพ่ครอบครัวขึ้น คนรักครอบครัวมากๆทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวของคุณอยากจะให้เขามีความสุขนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะนำพาครอบครัวของคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จ การกินดีอยู่ดีความอุดมสมบูรณ์ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณ หลังจากที่คุณรอคอยมายาวนานนะ เนี่ยความมั่นคง ไพ่สี่เหรียญนะ ไพ่สี่เหรียญใบนี้แม่หมอขอบอก แม่หมอจะ ให้ความหมายของเขาว่าเงินเต็มกระเป๋า เนี่ย เงินเต็มกระเป๋าคุณสี่เหรียญนี้นะ โอ้โหทั้ง justice และ judgment ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความยุติธรรม สิ่งที่คุณได้ทำลงไปผลจากการกระทำของคุณ คุณจะได้รับสิ่งนี้ตอบกลับมาในคุณงามความดีของคุณที่คุณได้ทำมาในบททดสอบที่คุณผ่านมาที่มันหนักแน่ๆบอกได้เลย นะ เหนื่อยหนัก เนี่ย เจอมาทุกอย่างเนาะ ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดีๆตอบกลับ สำหรับชีวิตคุณบ้าง ตอนนี้นะพูดถึงในความเป็นตัวคุณนะคุณรู้สึกว่า คุณรักตัวเองมากๆคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณพร้อมที่จะนำพาชีวิตของตัวเองไปสู่ความสำเร็จนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคุณก็อาจจะ น่าจะไปเจอบททดสอบในเรื่องของความรักด้วย แล้วรู้สึกว่าอยู่คนเดียวน่าจะโอเคเนาะ เป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่คุณไปเจอมาเนาะ <laughs> ไพ่ก็อยากจะบอกเหลือเกินเนาะ <laughs> ไพ่ก็อยากจะเล่าเหลือเกินนะสิ่งที่คุณไปเจอมาเนี่ยไพ่ก็อยากจะเน้นเนาะไพ่ใบเนี้ยอยากจะบอกไพ่ใบเนี้ย <laughs> อยากจะบอกว่าทำไมคุณจึงมีพลังงานแบบนี้ เพราะว่าคุณไปเจอแบบนี้มานี่ไงคุณจึงมาเป็นแบบนี้อย่างที่บอกคุณไปเจอบททดสอบอะไรมาทุกรูปแบบเนาะไปเจอบททดสอบของทางด้านความรักด้วยการผิดหวังทางด้านความรัก นะ ไพ่ใบนี้เมื่อกี้ดูว่าเป็นการเฉลิมฉลองอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ เพราะมันมี3ดาบขึ้นเนาะ มันอาจจะไม่ใช่การเฉลิมฉลองและมันอาจจะเป็นเรา 2-3 คนและเนี่ยเพราะว่ามีไพ่เนี่ยเห็นไหม เจ็บปวดมากๆเนี่ย ไพ่ก็แบบ ออกมาเปิดเผยเนาะ เฉลยให้รู้เลยว่านี่สิ่งที่คุณไปเจอมาเนี่ยอะไรบ้างเนี่ย พยายามจะเล่าเรื่องของคุณมากๆเลยเนี่ยว่าสิ่งที่คุณไปเจอมาอะไรบ้างเนาะ เนี่ย เจ็บปวด นะอาจจะถูก หักหลังถูก แทงข้างหลังก็ได้10 ดาบเนาะ ก็ไม่พ้นนะทุกครั้งไพ่นะ ก็จะมีเนี่ย ความผิดหวังเรื่องความรักตลอดนะ นี่สิ่งที่คนที่เข้ามาชมคลิปแม่หมอเนี่ย ที่คุณไปเจอมาถึงบอกว่า ขนาดว่าไพ่ตอนแรกที่แม่หมอยังไม่ได้เปิดไพ่3ดาบเนาะ3ดาบ10ดาบเนี่ย คือมันก็รู้อ่ะมันเหมือนมันอ่านมาทุกคลิปเนาะอ่านไพ่มาทุกคลิปนะมันก็จะรู้ว่าคุณไปผ่านอะไรมาเยอะ สุดท้ายเนาะ ไพ่ก็ยังจะเปิดออกมาจนได้นะว่าสิ่งที่คุณผ่านออกมาเนี่ยเขาพยายามจะบอกทุกอย่างในสิ่งที่คุณไปเจอมานะ เนี่ย ทุกบทเรียนแม่หมอถึงบอกคุณไปเจอมาหมดทุกบทเรียน การให้การรับเพราะฉะนั้นนะไม่งั้นคุณจะไม่มาเป็นพลังงาน The Magician ได้ เพราะคุณรู้มาหมดแล้วไง ผ่านมาหมดแล้วไง ทุกรูปแบบ กลับมารักตัวเองเพราะว่าผ่านบททดสอบของการผิดหวังในเรื่องของความรัก ผ่านบททดสอบของการให้การรับไพ่6เหรียญ นะ ให้มากเกินไปให้จนตัวเอง ลำบาก นะ รักใครก็โอ้โหรักเขามาก ให้เขาหมด ทุ่มเทสุดๆสิ่งที่ได้รับกลับคืนมาก็คือความผิดหวัง ความเสียใจเพราะว่าเรายังไม่รักตัวเองมากพอ นะเราให้คนอื่นเขาจนมัน พยายามที่จะให้เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มันอยู่รอด จนกลายว่าการให้ของเรามัน ไม่หลงเหลือความเป็นตัวของตัวเองเลยทำทุกอย่าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้แต่สุดท้ายมันก็ จบ ความสัมพันธ์มันก็จบลงนะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั่นแหละเนาะแต่ว่ามันทั้งตัวตนคุณด้วย สิ่งที่มันพังลงไปเนาะที่มัน มีการจบการพัง นะ ก็เป็นการพังทลายของตัวตนเก่าของคุณด้วย เพราะตอนนี้คุณ ตัวตนใหม่ของคุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว มีการ transform ตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย passion มาเต็ม นะคะ นี่แหละ ประมาณนี้นะไพ่ เปิดเผยหมดแล้วล่ะใน สิ่งที่คุณไปเจอมาทั้งหมดนะบททดสอบที่คุณไปเจอมาและความยุติธรรมที่คุณกำลังจะได้รับ นะคะ ตรงนี้เนาะไพ่เนี่ยถ้าออกมาแบบนี้นะตรงนี้ก็สามารถบอกได้ ความยุติธรรมที่คุณกำลังจะได้รับถ้าในเรื่องของความรักเนาะ คุณก็จะเจอคน ที่เป็นคนที่จริงใจนะ คุณไปผ่านบททดสอบมาแล้วไง มีการยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง คือ ภายในของคุณอะ มันตื่นรู้แล้วมันเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ภายในของคุณเปลี่ยนกายภาพข้างนอกก็เปลี่ยนในสิ่งที่คุณไปเจอมาที่คุณผิดหวัง ในเรื่องของความรักเนี่ยพลังงานตรงเนี้ยเจ็บปวดสุดๆผ่านบททดสอบตรงนี้มาแล้วคุณก็อาจจะเจอใครบางคนเนี่ย คนนี้อาจจะเป็นใครบางคนก็ได้ที่จะเข้ามามอบความรัก ความบริสุทธิ์ใจให้กับคุณเพราะตอนนี้คุณรักตัวเองแล้ว ในเมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างแท้จริงคุณก็จะได้เจอคนที่เขารักคุณ ได้อย่างแท้จริงนะ และเนี่ย พลังงานของ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็คือคุณไปผ่านบททดสอบของการให้การรับมาแล้ว นะตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะเจอก็คือ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงินนั่นเองนะคะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะความยุติธรรมเรื่องใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากที่คุณรอคอยมานาน ที่เด่นมากๆเลยก็คือ เรื่องของเงิน นะถ้าก่อนหน้านี้ประสบปัญหาทางด้านการเงินนะคะ คุณก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงมีการยกระดับทางด้านการเงินของคุณขึ้นด้วย ก่อนที่เราจะไปสู่จุดของความมั่งคั่งร่ำรวย เราจะต้องผ่านจุดที่เรา ยากลำบากทางด้านการเงินมาก่อน นะคะตรงนั้นน่ะ พลังงานของคุณเมื่อกี้ ที่มีไพ่ The Hierophant นะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านอยู่กับคุณตลอดเวลาท่านร่วมเดินทางไปกับคุณตลอดเวลาในทุกๆครั้งที่คุณเจอบททดสอบ นั่นก็คือท่านอยู่กับคุณตลอดนะ ท่านให้คุณไปเจอตรงนั้นก่อน คุณต้องมีการยกระดับพลังงานของคุณก่อน ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถรักษาทรัพยากรรักษาเงินของคุณได้ ถ้าคุณไม่ไปผ่านบททดสอบในเรื่องของเงินมาก่อน จริงๆแล้วในความเป็นตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี นะคะคุณงามความดีที่คุณไปทำเอาไว้คุณงามความดีที่คุณสะสมเอาไว้อะมันไม่เคยไปไหนนะ มันไม่เคยไปไหน มันสะสมเอาไว้เพียงแต่ว่า เงินตรงนั้นน่ะคุณยังเอามาใช้ไม่ได้ หรือคุณยังไปหยิบเงินตรงนั้นมาใช้ไม่ได้ เพราะว่า พลังงานในตัวคุณตรงนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้มันยังไม่คู่ควรกับการที่จะได้รับความมั่งคั่งร่ำรวย เพราะถ้าคุณได้รับ มันก็จะหายไปหมด คุณจะไม่สามารถที่จะรักษาทรัพยากร รักษาเงินของคุณได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปผ่านบททดสอบก่อน ถ้าคุณให้คนอื่นโดยที่ไม่มีสติ สุดท้ายคุณก็จะหมดเงิน ไปกับการให้ที่ไม่ถูกต้อง คุณก็จะไม่สามารถรักษาเงินของคุณไว้ได้ ส่วนใหญ่เงินของเราอ่ะที่มัน สูญเสียที่มันหมดไปอ่ะ มันสูญเสียจากการที่เราไม่รู้เท่าทันคนไง คนที่เขามาในชีวิตของเราเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ ถ้าคุณไม่รู้เท่าทัน เงินคุณก็หมดไป นะคะเพราะฉะนั้นน่ะตรงเนี้ยคุณต้องไปผ่านบททดสอบก่อน เพื่อให้คุณได้มองคนออกว่าคนที่เขาเข้ามาหาคุณเขาจะมาหวังผลประโยชน์กับคุณหรือเปล่า ถ้าในเมื่อคุณดูคนออกมองคนเป็นแล้ว คุณก็จะสามารถปกป้องเงินของคุณได้ แต่ถ้าคุณมองคนไม่ออก คุณให้ แบบไม่มีสติเงินคุณก็หมด จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีทรัพยากร คุณเป็นคนที่มีสมบัติติดตัวคุณอยู่แล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่แท้จริงของคุณอยู่แล้วเนี่ย แต่คุณต้องไปผ่านบททดสอบตรงนั้นก่อนไง ไม่งั้นมีมาเท่าไหร่มันก็หมด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจึงยังไม่ปล่อยให้คุณไง แต่มาวันนี้คุณสามารถที่จะยกระดับ พลังงานของคุณได้ คุณก็พร้อมแล้ว รู้หมดแล้วไง รู้เท่าทันคน ไม่มีใครที่จะมาหลอกเอาเงินคุณไปได้แล้ว นะ ให้ก็ให้แบบมีสติไง เพราะฉะนั้นเงิน ของคุณมันก็จะ อยู่กับคุณ และมันก็จะเพิ่มพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ความมั่งคั่งมันก็จะ อยู่กับคุณไปตลอดนะ ไม่มีใครที่จะมาล่อลวงเอา ทรัพยากรเอาเงินของคุณไปได้ เพราะคุณมีการปกป้องพลังงานของคุณได้แล้ว ถึงเวลาแล้วเนาะความยุติธรรม เนี่ยที่คุณรอคอยมานาน ทั้ง justice และ judgment นะ หน้าไพ่ก็ออกมาโอ้ยตรงเหลือเกินเนาะกับหัวข้อ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมานานก็เรื่องเงินนั่นแหละ <laughs> อาจจะเรื่องความรักด้วยเนาะ ผ่านบททดสอบทางด้านความรักเนาะ รักตัวเองเป็นแล้วไง ต่อไปนี้ก็จะเจอคนที่ดีๆ ที่เข้ามา แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว อยู่ตัวคนเดียวดีกว่า เนี่ย อยู่เป็นเศรษฐีนีคนเดียวดีกว่าเนี่ย พลังงานของเศรษฐีนีเนี่ย อยู่ตัวคนเดียว สบายใจกว่า ใช้เงินคนเดียวไม่ต้องมีใคร มาแบ่งเงินตัวเองไปใช้ ก็แล้วแต่คุณตรงเนี้ยนะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ หากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ